แล้วทีนี้ถามว่าหลังจากที่เราปลูกมันสำปะหลังแล้ว เราสามารถฉีดยาคุมวัชพืชได้เลยไหม นี่ตอนนี้คือเป็นแบบนี้คือมันสำปะหลังของเราเนี่ยกำลังเป็นท่อนแบบนี้ใช่ไหม ยังไม่อยากให้เขาโดนสารเคมีนะคะ ทุกคนเพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง ฝนเนี่ยมันจะมาอีกไหมหรือจะไม่มาหรือจะทิ้งช่วงไปเลย บวก ปลูกมันสำปะหลังปลายฤดูฝนหรือปลูกมันสำปะหลังเดือน11 เราจะสามารถปลูกในช่วงไหนได้บ้าง แล้วผลกระทบที่เราปลูก มันจะมีผลกระทบอย่างไรบ้าง กับช่วงที่ยังพอมีฝนตกอยู่ตลอดเวลา และก็การปลูกมันสำปะหลังปลายฝนแบบนี้ เรามีเทคนิคหรือวิธีอย่างไรที่จะทำไม่ให้ผลผลิตของเราเสียหาย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วนะคะ ทางช่อง YouTube ช่องที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังมาแบ่งปันทุกๆคนค่ะ และในคลิปนี้นะคะ ลูกอีสานก็ยืนอยู่ท่ามกลางไร่มันสำปะหลังเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่นะคะ ซึ่งก็ได้ทำการปลูกเสร็จแล้วภายในระยะเวลาเพียง 1 วันนะคะ ใช้แรงงานทั้งหมด 3 คนค่ะทุกคนเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงนะคะ เป็นไปได้ค่ะ แล้วก็ทำมาแล้วนะคะ แล้วก็2 คนจะเป็นคนลำเลียงท่อนพันธุ์วางเป็นระยะระยะ แต่อีกคนนึงก็จะเป็นคนเสียบมันสำปะหลังท่อนพันธุ์เสียบตามนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นการปลูกสุดลดต้นทุนนะ เราจะไม่จ้างแรงงานเยอะ เราก็จะทำกันเองภายในครอบครัวนะคะ ทุกคน แล้วก็มีหลายๆคนเนาะถามว่าคำว่ามันสำปะหลังเดือน11เนี่ยคือปลูกช่วงไหน เราสามารถเริ่มปลูกได้ตั้งแต่ช่วงปลายสิงหาต้นกันยาเป็นต้นไปเลยค่ะ เพราะว่าในแต่ละปีเนาะฝนอ่ะมันจะมาช้ามาเร็ว ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยนะคะ แล้วก็ลักษณะของการที่เราจะเตรียมดินปลูกเนี่ยทุกคนเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง 1. ปริมาณน้ำฝน ถ้าสมมุติว่าปริมาณน้ำฝนเยอะเกินไปจะทำให้ดินนะคะ มีความชื้นมากเกินไป ดินไม่เกิดความอบอ้าว มันจะไม่กระตุ้นให้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยแตกตานะคะ นี่คือประเด็นที่1นะ ประเด็นที่2นะคะ เราจะต้องมีการศึกษาข้อมูลสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะ ทุกคน ทำไมเราถึงต้องฟัง เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ กรมอุตุท่านทำงานได้อย่างแม่นยำมากนะคะ ถ้าช่วงไหนมีฤดูฝนหรือพายุฝนเข้าประเทศไทย ก็ให้เราหยุดหรือชะงักไว้ก่อนนะคะ ส่วนถามในประเด็นในเรื่องของการเตรียมดิน เราอาจจะมีการไถพรวนไว้ก่อนก็ได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งยกร่องนะคะ เพราะว่าการยกร่องมันสำปะหลังนะคะ แถวบ้านลูกอีสาน Channel เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้รถไถใหญ่ร่องมันสำปะหลังจะไม่ใช่ร่องใหญ่นะคะ ทุกคนจะเป็นร่องเล็กๆเดี๋ยวให้ทุกคนแพนกล้องมาให้ทุกคนดูหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะ จะเป็นร่องมันเล็กๆแบบนี้แหละค่ะทุกคนเนี่ยคือจะใช้รถไถนาเดินตามนะคะในการยกร่องมันสำปะหลังแต่ถ้าไม่ใช้รถไถนาเดินตามเราก็ใช้รถไถใหญ่ก็ได้นะคะแต่ว่าการปรับผ่านร่องเนี่ยคือเราจะให้ร่องเล็กประมาณนี้นะคะทุกคนนี่คือจะให้ร่องเล็กๆประมาณนี้แล้วก็ ความห่างระหว่างร่องเนาะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าการปลูกมันเนี่ยเราต้อง จัดเซตของการยกร่องมันสำปะหลังให้มีความห่างประมาณ 1.10 เมตร ถึง 1.20 เมตรนะคะทำไมลูกอีสานถึงบอกแบบนี้เพราะว่าในช่วงที่มีการแหวกร่องมันใช่ไหมคะแหวกกลบวัชพืชเราก็จะใช้รถไถนาเดินตามเข้ามาค่ะทุกคนและหลังจากที่เราแหวกกลบแล้วใช่ไหมคะในช่วงที่เราหว่านปุ๋ยบำรุงหัวเราก็จะต้องใช้รถไถนาเดินตามอีกเช่นเคยนะคะเข้ามาในร่องมันสำปะหลังนะคะและนี่ก็คือข้อดีนะคะทุกคนแต่ถ้าสมมุติว่าบางพื้นที่อาจจะใช้รถไถใหญ่หรือรถไถพวกคูโบต้า หรือว่าจอห์นเดียอะไรพวกนี้เข้ามากลบนี่ก็ได้แต่ว่าระยะห่างของร่องมันสำปะหลังก็จะต้องห่างออกไปอีกนะคะแล้วก็การปลูกมันสำปะหลังในช่วงปลายฤดูฝนแบบนี้นะคะลูกอีสานก็จะปลูกอยู่ที่ประมาณไม่เกิน80เซนติเมตรนะคะทุกคนนี่แหละทำไมเราถึงบอกว่าไม่เกิน80เซนติเมตรก็คือ 1. การปลูกมันสำปะหลังในช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยเสี่ยงต่อวัชพืชเกิดเยอะเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงนานใช่ไหมคะทุกคนนั่นแหละพอฝนทิ้งช่วงนาน วัชพืชต่างๆเหล่านี้ก็จะขึ้นมาถึงแม้ว่าฝนไม่ตกแต่วัชพืชเขายังคงทำงานนะคะทุกคนและนี่ก็คือปัจจัยเสี่ยงนะที่จะทำให้เกิดแล้วทีนี้ถามว่าหลังจากที่เราปลูกมันสำปะหลังแล้วเราสามารถฉีดยาคุมวัชพืชได้เลยไหม นี่ตอนนี้คือเป็นประเด็นมากถ้าสมมุติว่าเราปลูกเสร็จแล้วตอนนี้เนาะ คือปลูกแล้วอ่ะทุกคนลูกอีสานมีความรู้สึกว่า เราอย่าเพิ่งใช้สารเคมีเข้ามาดีกว่าเพราะว่าถ้าเราฉีดยาคลุมวัชพืชนะคะตอนนี้คือมันสำปะหลังของเราเนี่ยกำลังเป็นท่อนแบบนี้ใช่ไหมยังไม่อยากให้เขาโดนสารเคมีนะคะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงฝนเนี่ยมันจะมาอีกไหมหรือจะไม่มาหรือจะทิ้งช่วงไปเลยบวกกับว่าถ้าอากาศมันร้อนเกินไปแต่มันสำปะหลังเรายังไม่แตกตาเขายังจะต้องมาโดนสารเคมีอีกอันนี้คือลูกอีสานก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าสมมุติใครที่มีข้อมูลหรือว่าใครที่กำลังมีการฉีด คุมหญ้าอยู่ก็สามารถเข้ามาแบ่งปันใต้คอมเมนต์ได้นะคะทุกคนเผื่อบางทีลูกอีสานอาจจะไม่มีข้อมูลตรงนี้แต่ว่าในมุมมองของลูกอีสานเองเนาะก็จะมองว่าการที่เราจะฉีดยาคุมวัชพืชตั้งแต่ตอนที่ท่อนพันธุ์เรายังไม่เกิดไม่แตกตาใบเลยเนี่ยลูกอีสานกลัวว่ามันจะไปกระทบกับการแตกตาใบของมันสำปะหลังก็เลยไม่อยากที่จะให้ฉีดเท่าไหร่นะคะ